ดูไปดูมาก็เหมือนเมืองไทยหมด เฮ้ย ไม่เหมือนดิ มันมีมิสเตอร์ทอยอยู่อะวัยรุ่นยุค 90 ชอบไหม เฮ้ย เข้ามาถึงจุด เดินเล่น เดินไปเดินมาเจออะไรรู้ไหม หามาก มิสเตอร์ DIY อ้าวเขา เป็นธุรกิจข้ามชาติเหรอเนี่ย มิสเตอร์ DIY ที่มาเลเซียก็มี ชั้น 4 ขึ้นไป อ้าวหลักฐานแท้ๆเลย มิสเตอร์ DIY นี่มันธุรกิจข้ามชาติใช่ไหม ใช่ มาดูกัน มิสเตอร์ DIY ที่มาเลเซีย มันต้องเหมือนกันแหละ ประมาณนั้น นี่ไง ขอโทษจริงๆนะ ทุกคนใส่แมสนะ ไม่ติด PDPA นะ โอเค เนี่ย มิสเตอร์ DIY มีชุดตรวจโควิดด้วย เฮ้ย 3 ชุด 10 ริงกิต 10 ริงกิตคือ100 3 อัน100อ่ะ เห็นนะ ประหยัดดีนะ เหมือนเมืองไทยไหมครับ โดยรวมเหมือนเลยเนาะ ดูไปดูมาก็เหมือนเมืองไทยหมด เฮ้ย ไม่เหมือนดิ มันมีมิสเตอร์ทอยอยู่อ่ะ ในมิสเตอร์ DIY อ่ะ ไม่คิดว่า section การขายของเล่น มันต้องเรียกว่าของเล่นราคาถูกเนาะ เนี่ยเขาทำขอบไว้อย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่คือบริเวณร้านที่แบ่งระหว่างของเล่น กับของใช้เนาะ เฮ้ย ของเล่นจริงจังอะ ของเล่นเมืองจีนอะ ของเล่นจริงจังอะ ขายกันตรงนี้เยอะเลยอะ ราคาไม่แพง เนี่ย อันละร้อย อันละร้อย ประมาณนี้ไม่เกิน200 เต็มเลย โห ถ้าปรับตัวแบบนี้ Toys R Us ก็หนาวเหมือนกันนะ ไม่คิดเลยว่า with Mr. DIY จะมี section แบบนี้ ปกติเราก็คิดถึงแต่ Toys R Us ใช่ไหมเอ่ย เนี่ย ของเล่นจีนหลากหลายมากเลยอ่ะ ว้าว เฮ้ย ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตัวละ200 300เนี่ย ตัวเท่านี้ ตัวเท่านี้ scaling 2ตัว จ่ายราคานี้นะ ประมาณ300มั้ยได้2ตัว รายละเอียดโอเค ตัวนี้แพงหน่อย 75 มีกลไก มีมอเตอร์ นี่อะไรอะแถมป่ะ ไม่ ใครเอามาวาง ของเล่นเยอะแยะเลยครับ อ๋อ มันเป็นตัวบังคับมะ ไดโนเสาร์บังคับวิทยุ ตั๊กแตนยักษ์ 6.9 ริงกิต ของเล่นเยอะมาก ไม่น่าเชื่อ น่ารักดีนะ อันนี้ก็แพงหน่อย 35 ริงกิต โอ้ มีชิงช้าเด็ก 209 ริงกิต อันนี้อะไร ชุดหนูอยากกลับบ้าน ชุดตุ๊กตา 93 ริงกิต ชุดหนูอยากกลับบ้าน หนูอยากกลับบ้าน มีตุ๊กตาหนูอยากกลับบ้านให้ตัวหนึ่ง มีเปลมีเตียง มีเก้าอี้ให้หนูอยากกลับบ้าน ได้เล่น โอ้ อ้าว เกมกด อันนี้ชอบไหม วัยรุ่นยุค 90 ชอบไหม มีขายนะครับ ว่าไป รอมิสเตอร์ทอยมาเมืองไทยนะ คุณก็มาซื้ออันเนี้ย ไปเล่นกัน ใส่ถ่าน 2 ก้อนเล่นเตอร์ติส อ้าว สำหรับสาวๆ Let It Go ติดปีกกันที่นี่ เทียนวันเกิดก็มี เฮ้ย ครบวงจรมากสำหรับเด็กๆ เนี่ย Happy Birthday Happy Birthday น่ารักดีอ่ะ เยี่ยมเลยครับ หลายๆคนถามว่ามาเลเซียสิงคโปร์ ฮ่องกงใช้ปลั๊กแบบไหน เหมือนอังกฤษนะครับ ปลั๊กอันเบลเริ่มแบบนะ ถ้าใครมีหัวชาร์จ Apple นะ มันโคตรของโคตรใหญ่เลย แต่มัน safe มากนะ ตัวเต้ารับก็จะเป็นแบบนี้ แล้วต้องมีสวิตช์ปิดเปิดทุกครั้งนะ เนี่ยคุณสามารถตัดไฟตัดตอนตายได้ ตัดปั๊บอย่างเงี้ย อย่างนี้เลย นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ประเทศไทยเราไม่มี คือเราไม่มี standard ปลั๊ก มีใครทราบกันไหมว่า standard ปลั๊กบ้านเราเป็นปลั๊กแบนหรือปลั๊กกลม เอาจริงๆนะ แบบนำเข้าได้เท่านั้น แล้วก็มอก.รับรองเท่านั้นนะ แล้วยึดตามอะไร ญี่ปุ่นเหรอ ญี่ปุ่นเป็นปลั๊กแบน ยุโรปเป็นปลั๊กกลม มี IEC มีหลายมาตรฐานมากแล้ว บ้านเราอ่ะ มีมาตรฐานกับเขาไหมในโลก <laughs> มาตรฐานที่แท้จริงเราไม่รู้ I don't know <laughs> เฮ้ย เข้ามาถึงจุดที่เขามีสินค้า original แล้วนะ พัดลมตั้งพื้น ตั้งโต๊ะ กระติกน้ำร้อน DIY เตาปิ้งย่าง DIY เตาความร้อน DIY ถุงที่แพ็คซิปถุง DIY โคมไฟในสวน DIY อะไรเนี่ย ตัวสเปรย์ฉีดน้ำ DIY ที่ทำแซนด์วิชกาต้มน้ำ DIY เครื่องปิ้งขนมปัง DIY เครื่องทำขนมปังเฮ้ย มานี่วีรสุจบเลยนะ ถ้ามารุ่นเนี้ย รูปเนี้ยโอ้โห ที่ ตีแป้งนะ ตีแป้งทำเค้ก เฮ้ย เครื่องดูดฝุ่น DIY พัดลมตั้งพื้นอย่างงี้พัดลม tower แล้วก็ อันนี้อะไร เนี่ยที่ตีไข่ แบบ รวมฐานด้วยอะ Mr. DIY ราคา255ริงกิต ประมาณ พันปลายๆอะไม่ถึง 2,000 ดี เฮ้ยมาบ้านเราจบนะ จบหมดเลยนะ อีมาเฟกอะไรอย่างเงี้ยจบหมดเลยนะ Mr. DIY ทำ original brand เองเครื่องใช้ไฟฟ้า ออโต้ล่ะ <laughs> อะไรล่ะต้องปรับตัวหมดเลยนะเนี่ย
ครับแล้วเมื่อเรากลับมาสำรวจตลาด Mr. DIY ที่เมืองไทย ก็ค้นพบว่าเขาเริ่มทำหลอดไฟนะครับผม มี Product พวกหลอด LED แล้วก็มีพวกเครื่องฉีดล้างรถความดันสูงนะครับผม รวมไปจนถึง ตัวปัตเตอร์เลียนไดร์เป่าผม อุปกรณ์พวกพัดลมนะมือถือต่างๆ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นแบรนด์ของ Mr. DIY แล้วเป็นไงกันบ้างครับวันนี้ Civilize IT พาไปทัวร์ถึง มาเลเซียเลยนะแล้วก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า Mr. DIY ที่ขยายสาขาทั่วประเทศไทยเนี่ยเขามีมันไม่ได้มีอยู่แค่บ้านเราเนาะแล้วก็ Product ต่างๆเขาก็ขยายไปเรื่อยๆแล้วนะครับเป็นอาณาจักร Mr. DIY แล้วรวมถึง Mr. Toy ด้วยนะ sector ของเล่นในบ้านเราเนาะก็ยังไม่ใหญ่เท่าบ้านเขาอีกหน่อยก็คือเป็นร้านใหญ่ๆเลยมาตีร้าน ของเล่นชั้นนำเลยเหมือนกันก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจครับก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับช่อง Civilize IT นะครับผมแล้วก็รอดูกันว่าช่อง Civilize IT จะพาคุณไปพบไปเจออะไรที่ไม่เคยเจออีกเนาะแล้วก็ก้าวข้ามผ่านยุคต่างๆไปด้วยกันนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ